เจมส์ อมตวิวัฒน์นะครับ เป็น CEO ของ Division 1 ของ Minor ครับ Relationship กับ BM เนี่ยเกิดตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ตอนนั้นไปเห็นซีรีส์8เพิ่งออกมาเป็นรถ Dream Car นะก็ชอบมาตลอด แล้วก็บอกตัวเองสักวันหนึ่งฉันก็ต้องหามาเก็บให้ได้ นั่นก็เป็น start ของ Relationship ซีรีส์6นี่เป็น Idol นะฮะรองมาจากซีรีส์6ก็จะเป็น E9 สมัยที่ออกมามันเป็น flagship ของ BMW เป็นรถครั้งรุ่นแรกที่ออกมาที่ horsepower เกิน 200 มันเป็น collector's car อาจจะขับไม่สบายนะ แต่ว่ารถ value มันจะดี พี่ก็เริ่มศึกษา เข้าไปดูไปอ่านประวัติไปดู history นะฮะ แล้วก็แบบเออ น่าสนใจ มันก็เป็น performance based car ที่ชอบ process ในของการทำรถ ค่อยๆทำก็ใช้เวลาทำมาเป็นปี คันนี้ตั้งแต่ซากเลย ซากนี่รวมทั้ง body รวมทั้งช่วงล่าง รวมทั้งเครื่องยนต์ interior ทำใหม่หมด เก็บทั้งคัน ก็ใช้เวลา เพราะฉะนั้นต้องการรถที่ไว้ใจได้ เพราะเป็น ultimate driving machine นะมันเป็นรถที่ขับ เป็นคนที่ชอบขับรถ รถรุ่นเก่าๆเนี่ยถึงแม้จะไม่มีเทคโนโลยีอะไร แต่ว่ามันรู้สึก feel the road เรา in complete control ซื้อมาประมาณ 10 กว่าคันแล้ว BM 3 4 5 6 7 8 มีครบหมดทุกรุ่น ชอบตลอดเป็นรถที่ขับเองสนุกที่ประทับใจที่สุดก็คือตอนขับประทับใจเพราะแตะนิดนึงนี่ acceleration มันสุดยอดเลย แล้วเป็นรถที่เกาะถนนเป็นรถที่ขับดี reliability โอเค ถ้าดูแลรถ ถึงแม้รถจะอายุ 20-30 ปีแล้วแต่ยังเหมือนขับรถใหม่เลย DNA เนี่ยถ้าไปดูตั้งแต่คันนี้ยันคันนี้ที่เป็นห่างกัน 40 ปีเนี่ยรถนี่ยังดูออกว่าเป็น Family เดียวกัน DNA ของรถเหมือนกัน Performance base เหมือนกัน My name is James Amatavivat and this is my BMW story. What's yours?